เต่าทอง ชาแนล นะครับ พี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ พระท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ไปเรียนเหรอ
สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้พระท่านไปแล้วพี่น้อง <laughs> พาพี่น้องมาทัวร์ ไม่ได้พาพี่น้องมาออกดูนอกสถานที่ <laughs> พี่น้อง เหือดแห้ง ฝนพระพิรุณไม่ยอมมาเลย พี่น้องเอ้ย เห็นประเทศรัสเซียฝนตกน้ำท่วมทะลักเมือง รถไหลมาเป็นเหมือนไหลในคลองนะฮะ เห็นก็สงสารนะพี่น้อง ถึงไม่ใช่บ้านเรา แต่เห็นเขาก็สงสาร แต่น่าจะกระจายกระจายมาที่บ้านเรามั่งเนาะนะ เพราะว่าเกษตรกรทุกคนนะครับ ทั่วประเทศเลยนะ ไม่ใช่เพียงประเทศไทยนะพี่น้อง ประเทศลาว ประเทศเขมร ก็แห้งแล้งกันนะครับ มาดูบรรยากาศคลองแห้งนะครับ สุชาดา <laughs> แอดมินน้อยนะแอดมินน้อยตามต้อยๆเลยนะครับ อันนี้ก็ <coughs> ท้องทุ่งนาที่เขียวขจี แห่งนี้นะพี่น้อง เฝ้ารอพระพิรุณท่านมาโปรดนะครับ ก็ ทำใจสบายๆพี่น้องนะฮะได้ทำบุญใส่บาตรยามเช้าแล้วก็ ดูความเขียวขจีของท้องทุ่งนาทุ่งไร่ ก็สบายอกสบายใจพี่น้องไม่มีอะไร สดชื่นเท่ากับธรรมชาติ ของบ้านเรานะครับจะที่ไหนก็ตาม ทุกส่วนของโลก ก็จะมีชัยภูมิหรือมีภูมิศาสตร์ไม่เหมือนกัน บางประเทศก็ร้อน บางประเทศก็เย็นแต่ประเทศไทยก็ กลางๆก็เป็นชัยภูมิที่ดีที่สุด แห่งหนึ่งของโลกก็ว่าได้นะพี่น้องนะไม่มีที่ไหน ดีเทียบเพราะว่าประเทศไทยก็เป็นครัวโลกนะเป็นแหล่งอาหารของโลกนะครับสำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนลก็จบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์กดกำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับแอดมินน้อยๆนะครับ สวัสดีครับ